สรรหาไม่รู้ nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องต่างด้าวอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติชม แนะนำ คอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหาไม่รู้ nai phon ขอบคุณทุกท่านนะครับ ต่างด้าว เยอะมากแรงงานต่างชาติ ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับสร้างความ วุ่นวายเสียงบประมาณมากมาย ในการปราบปราม แล้วก็บางส่วนเราก็ต้องมีงบประมาณไปดูแลอีกนะครับหลายส่วนหลายอย่างหลายปัจจัย หลายปัญหา ที่ประเทศไทย ถูกลุมเร้า ด้วยแรงงานต่างชาติเป็นจำนวนมาก คลิปนี้ก็มีความน่าสนใจอีกหนึ่งคลิปที่จะนำเสนอทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สรรหาไม่รู้ nai phon ด้วยนะครับ อุ้มเด็กเรียกความสงสารต่างด้าวเกลื่อนพัทยาก่อกวนนักท่องเที่ยว แย่จริงๆนะครับผมนักท่องเที่ยวเห็นแล้วภาพพจน์ไม่ดีเลยนะครับผม อุ้มเด็กเรียกความสงสารต่างด้าวเกลื่อนพัทยาก่อกวนนักท่องเที่ยว เมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกา วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดชลบุรีว่าภายในถนนคนเดิน Walking Street พัทยาใต้ และซอยเพชรตระกูล ซึ่งทั้งสองสถานที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเดินทางมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก พบว่ามีกลุ่มคนต่างด้าวลักษณะคล้ายชาวเวียดนาม อุ้มลูกตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุประมาณเจ็ดขวบ ออกมาเดินรบเร้านักท่องเที่ยวเพื่อขายสินค้า บางรายก็มีพฤติกรรมหากนักท่องเที่ยวไม่ยอมซื้อจะแสดงท่าทีไม่พอใจต่อว่าด่าทออีกด้วยเมื่อลงพื้นที่ตรวจสอบทั้งสองจุดพบว่ามีกลุ่มต่างด้าวจริง และมีจำนวนไม่น้อยโดยบางรายจะใช้เด็กเข้าไปพูดคุยกับนักท่องเที่ยวทำทีออดอ้อนให้นักท่องเที่ยวเกิดความสงสาร นักท่องเที่ยวบางรายตกหลุมพรางซื้อของจากกลุ่มต่างด้าวเหล่านี้ บางรายสงสารเด็กจึงหยิบเงินให้โดยไม่รับสินค้าไป ในขณะที่ต่างด้าวบางรายสังเกตเห็นว่าถูกบันทึกวิดีโอ จะมีสีหน้าไม่พอใจ ต่อว่าผู้สื่อข่าวแล้วหนีไปขายที่อื่น โดยไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองแต่อย่างใด ทั้งนี้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากกลุ่มชาวต่างด้าว ที่เข้ามาหากินค้าขายแย่งอาชีพคนไทยมีมากมายทั้งภายในตลาดสด รถเข็นซาเล้ง รวมถึงเดินขายสินค้าจำพวกดอกไม้ลูกอมต่างๆส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเมืองพัทยาเป็นอย่างมาก และในช่วงนี้ซึ่งจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันลอยกระทง และงานแสดงพลุนานาชาติ ซึ่งจะต้องมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามายังเมืองพัทยาเป็นจำนวนมาก หากไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบทำราวกับไม่เห็นพฤติกรรมเหล่านี้เชื่อว่าเมืองพัทยาจะต้องเต็มไปด้วยต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทยอย่างแน่นอน ครับ ก็มีหลายแบบหลายทรง คนต่างด้าวนะครับบางทีก็เมา เหมือนคนเมานะครับเข้าไปขอตังค์ในร้านค้าที่มีนักท่องเที่ยว ไปนั่งดื่มกินอยู่นะครับถ้าไม่ให้ก็พอไม่พอใจนะเจ้าของเจ้าของร้านไล่ก็ไม่พอใจนะทำท่าทางเหมือนจะเอาเรื่องเอาราวก็มีนะมีหลายแบบหลายทรง นะครับปัญหามากมายจริงๆ คนต่างด้าวนะครับผมที่พัทยานะที่เมืองท่องเที่ยวอ่ะแต่ส่วนมากก็จะเป็นที่เมืองพัทยาจะมากนะครับมีเยอะนะครับ คลิปนี้นำมาฝากไว้เพียงเท่านี้หากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมติชมคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ